สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆอร่อยๆกันค่ะ วันนี้เราจะทำกุ้งฝอยชุบแป้งทอดกันนะคะ หรือว่ากุ้งแพนั่นเองค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เราจะทำกันแบบง่ายๆนะคะ นี่ค่ะส่วนผสมทั้งหมดแปะให้ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะทำกันนอกสถานที่นิดนึงนะคะ พอดีมาเที่ยวต่างจังหวัดค่ะ นี่ก็จะเป็นกุ้งสดนะคะ เป็นกุ้งฝอยค่ะ ประมาณ 500 กรัมนะคะ เดี๋ยวจะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สดๆเลยนะคะ ส่วนผสมของแป้งค่ะ ก็จะมีแป้งสาลีนะคะ ประมาณครึ่งถ้วยตวงค่ะ อันนี้พี่จะไม่ใช้เยอะนะคะ เอาแค่เคลือบตัวกุ้งนิดหน่อยค่ะ สำหรับเครื่องปรุงก็เอาตามชอบนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีเกลือป่นนะคะ แล้วก็พริกไทย อันนี้พริกไทยค่ะ ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ พอให้มีรสชาติค่ะ เสร็จแล้วก็ไข่ไก่2ฟองนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ น้ำเย็นจัดนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ น้ำเย็น เราสังเกตดูค่ะ เราไม่ต้องเอาข้นเยอะนะคะ เอาแค่พอเหลวๆค่ะ ให้เคลือบผิวกุ้งก็พอนะคะ นี่ค่ะ ของพี่ก็จะเอาประมาณนี้นะคะ เทลงผสมกุ้งเลยค่ะ ตอนนี้กุ้งก็พร้อมทอดแล้วค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟแรงเลยค่ะ เวลาเทกุ้งลงรีบคนนะคะ ให้กุ้งแตกกระจายไปรอบๆค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้กระชอนนะคะ ดันๆแบบนี้ค่ะ ให้กุ้งมาอยู่รวมกันนะคะ จะได้เกาะตัวเป็นแผ่นค่ะ นี่นะคะ พอสุกแล้วตักขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ถ้าใครอยากได้เป็นแผ่นแบบโค้งๆ ก็เอาวางบนถ้วยหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เป็น ก้นถ้วยแบบนูนๆค่ะ ถ้าใช้น้ำมันเยอะไม่จำเป็นต้องกลับด้านก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเหลืองกรอบแบบนี้ก็ตักออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอทอดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันตอนจัดจานเรียบร้อยเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เมนูกุ้งฝอยทอดกรอบค่ะ หรือว่ากุ้งแพนั่นเองนะคะ ทำกันแบบง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันได้นะคะ ถ้าใครชอบเมนูง่ายๆแบบนี้ก็สามารถติดตามรับชมกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยได้เลยค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ